เขามองเธอด้วยสายตาระแวดระวัง มาทำอะไรที่นี่เหรอโยม หนูมาหาข้อมูลเกี่ยวกับวัดค่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่มีพระหลายรูปอยู่กันไม่ค่อยเหมาะสม โยมขจรหน้าเปลี่ยนสีทันที ใครพูดอะไรแบบนั้น วัดเราสงบดี ไม่มีเรื่องไม่ดีหรอกโยม รัชนกจับสังเกตท่าทางของเขา ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องถามถึงหลวงพ่อกิติ เจ้าอาวาสของวัด หลวงพ่ออยู่วิปัสสนาในกุฏิ ถ้าโยมอยากเจอ ต้องรออีกสักพัก โยมขจรตอบเสียงแข็ง แล้วเดินเลี่ยงไป รัชนกรู้สึกแปลกใจ เหมือนทุกคนในวัดพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง เธอจึงเดินสำรวจบริเวณรอบวัด และพบว่ามีกุฏิหลังหนึ่ง ที่ดูเก่าทรุดโทรมกว่าหลังอื่น หน้าต่างถูกปิดสนิท และมีคราบดำติดอยู่ตามผนัง ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามลม คล้ายเสียงสวดมนต์เบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ รัชนกขนลุก เธอแนบหูฟังชิดบานหน้าต่าง แต่เสียงนั้นก็เงียบไปทันที ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตกเย็น